สวัสดีวัยรุ่นคนนี้ทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
ตายเนี่ยตายเนี่ยตายเนี่ยไม่หนีเหรอไม่หนี
แค่หนุ่มน้อยที่อยากหาเรื่องเล่นไป
เบื่อหรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้น
โดนโกงทุกที
ที พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป หรือใครที่อยากขาย ไอ ดี เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์ แปดหมื่น ขึ้น ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะเรามาเล่นตะลุยพัฒนาครับกันนั่นเองนะวันนี้เราจะมาเล่นเป็นสายขวานฟาร์มกันนั่นเองนะครับผมดูซิว่ามันจะเป็นยังไงสเกมนี้ จะเป็นยังไงเรามาดูกันเดี๋ยวต้องอัพหนึ่งมาก่อนนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นมีแกรกนะครับเผื่อมันมาฮุกเราเราจะได้แบบโนเนียทันอะไรอย่างนี้นะเออประมาณนั้นเนาะโอเค ประมาณนั้นแหละ เรามาดูกันเนาะขวานเนี่ยมันเก่งหรือเปล่านะ แต่ <laughs> จริงๆนาคอสผมว่า มันเล่นมันจะเล่นขวานก็ได้ถ้าอยากได้ damage ก็เล่นไปโซลิเวอร์ถ้าอยากได้หนาๆก็เล่นขวานถ้าได้ damage แล้วก็แบบหนาแบบอันนี้ก็กดล็อกคิวก็เอาล็อกคิวมาก็ได้อะไรอย่างนี้เอาแล้วจังหวะนี้ first blood แล้วหนึ่งชังโบนะฮะ โอเคเดี๋ยวซิว่าจะเป็นยังไงผมว่าสายขวานมันมันนัวค่อนข้างดีนะเขาเข้าออกได้ดีนะ ผมอยากให้ขวานมีแบบลด cooldown อย่างนี้เนาะ ถ้ามีนะดีเลยจังหวะนี้ยังไงรีบหายแล้วตายแล้วโอ้โหเรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดี เรียบร้อยไปดีโอ้ย อย่าฮุกผมนะอย่าฮุกผมนะโอเค ถ้าได้ขวานแล้วเราจะออกจอดเล็กจอดเล็กแล้วก็อุมิอาร์มนะอุ้ย เอาแม่งจังหวะนี้ฟิกว่ะ ไปก็ได้ สกีนี้ไม่ได้เล่นนานละสกีนี้เอาหน่อยแล้วกันเฮ้ยแก๊ก ไม่ช่วยด้วยไม่ช่วยด้วยเออตายไปซะเอาชิบหายแล้วมันมา มาหน่อยเพื่อน มาหน่อย มาหน่อยเร็วอือได้รับแดงแล้วอือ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  อืออือ อ่ะ หายเอาเดี๋ยว โอ้ยมันฆ่าได้ด้วย จบแล้วโอ้โหไม่นะ จบแล้วไม่เป็นไรนะเราน่าจะแบกได้อยู่จังหวะนี้ไม่ได้วะ ตีไม่ไหวไม่เหมือนไม่พอ เราออกขวานชิ้นเต็มเลยนะ สำหรับนาคอส ผมบอกเลยว่าโหดมากแต่ว่า cooldown มันจะช้าไปอ่ะเพราะมันไม่มีแล้ว cooldown อ่ะ คือเสียดายตรงนี้แหละ แต่ผมว่าก็น่าจะเก่งนะ นาคอสขวานฟราม นะครับ มา พอเราได้เจาะเล็กปุ๊บแล้วเราก็ขึ้นมีโอมิอาร์มนะเพราะว่าเราจะได้แบบเอาลด cooldown ไงถ้าเราไปออกโบเคนอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่า เขาเรียกว่ามันยังไงอ่ะ มันก็จะไม่มีลด cooldown มันก็จะแบบแรงก็จริงแต่ว่ามันแบบ มันอึดอาดอะอือก็เลยเอาเป็นเจาะเล็กเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาออกเป็นโอมิอาร์มต่อนะฮะแล้วก็ค่อยมาขึ้นเป็นลอกินูสนั่นเองนะเพราะมันได้ลด cooldown สิบแล้วก็เป็นเจาะเกาะที่ผมชอบออกนั่นเองนะฮะเอาไว้ตี tank late game อะไรประมาณนี้เอาแล้วจังหวะนี้โดนตันไปหนึ่งทีงัดไปอีกหนึ่งที เอ้ยมันมันติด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 มันโอ้ยมันยังตันอีกเอ้ยมันตายอยู่ ยังไง ยังยังยังไง ยังยังไงต่อ ชิบหายแล้วคิเลนคิเลนสามสองโอ้มันจุก แม่งเอ้ย มึงก็เปิดตาช้าเกิน <laughs> เปิดได้มันเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้ โอเค น่าจะได้นะมังกรเนี่ย โอเค ได้แล้วขวานฟาร์มเกาะบวกเกาะสามร้อยแต่ตอนนี้เราเป็นแช่แข็งมานะ เพราะว่าเราเล่นสายขวานเนี่ยเราไม่ได้ต้องการแบบ damage เยอะไงเราเน้นเข้าเข้าออกเพราะฉะนั้นเราก็เอาเป็น เอาเป็นโอ้โหเดี๋ยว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 งัด เออ ตายไปซะหายแล้วคิเลนมา นี่ไงอึ๊บ เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ เรียบร้อยเสียแข็งเลยนะจังหวะนี้โอ้โห เอาแช่แข็งมาหลบหนึ่งจังหวะนะเพราะว่า เดี๋ยวทำไมมันนัวจังวะเฮ้ยอย่าฝากด้วยเพื่อน <laughs> เพราะว่าเราไม่ต้องการ damage เยอะถ้าต้องการ damage แล้วค่อยเอาแบบเจาะเกาะสีเหลืองมานะฮะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมปลาดอกดอกวืดตลอดเลย <laughs> ฟอนติโน โอเค มาลองเท้ามา skill หนึ่ง cooldown หกวิกว่าเลยเหรอ เจ็ดวิเลยเหรอ นานไปหรือเปล่าถ้าไม่มีบับลู ได้รองเท้าแล้ว เดี๋ยวผมจัดการกับเลนบนนะให้ฟอร์เรนไปเติม เออฟอร์เรนไปเติมอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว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 ตายเนี่ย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 ไม่หนีเหรอไม่หนี
แค่หนุ่มน้อยที่อยากหาเรื่องเล่นไป
นี่ไงตายตาย นี่ไงตายไม่ทันหรอกมาดิก็มาดิครับ <laughs> ก็มาดิครับสายขวานเอ้ยสายขวานนี่มันแรงขนาดนี้เหรอ นี่นี่ยังไม่ได้ออกของ damage เลยเนี่ย <laughs> ฆ่าเอาอีได้ โอเค ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ซัตรา บอกเลยว่าหนาอยู่ไม่ตายง่ายๆจอเล็กมา โอเคดูเลือดดูเลือดโอเคได้แล้วได้เรื่องได้ราว อ่าคิเรนไปเล่นล่างอ่ะเนี่ย โอเคแล้วก็เนี่ยกำลังว่าเลยใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยผมฝากกดคนละหนึ่งไลค์กันด้วยอ่าแล้วจังหวะนี้มันมา อะไรล่ะอะไรอะไร อ่าดึงดึงไม่ถูก ทำไมเขาเขาดึงไม่ค่อยได้วะ เขาไม่ค่อยโหนนะ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอยู่เนาะ ประมาณนั้นอุ๊ย นี่ไงขอแจ๊หนึ่ง เออขอนิดนึงขอนิดนึง damage เราไม่ค่อยมี โอเคโอเคตีช้าจังเหรอเออ นี่ไง โอเค ได้เรื่องต่อไปได้โอมิอาร์มเอาด้านบนด้านบนเดี๋ยวผมให้ฟาเรนปินัว ชิบหายแล้วข้างล่าง ไม่ตายกันเยอะจังวะเนี่ย อ้าว โอ้ยไปไวจริงๆ โอเคพอเราได้จบก่อนเริ่มมี damage แล้วนะ เริ่มได้อยู่ได้อยู่ อาโออีจังหวะนี้เอากด พี ชอบไปกดโดนปุ่มอันนี้แต่ก็ไม่น่ารอดนะจริงๆอ๋อดึงไม่ได้ตายไปแล้ว นี่ไงเรียบร้อยทำไมเขาดึงมั่วๆวะ ดึงมั่วๆถ้าเราตาย shutdown เนี่ยอ้าวยังไงมาดิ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  มันมาจริงว่ะมันมาจริงมันมาจริงมันมาจริง มันมาจริงเอ้ยแก๊กไปมาดูดิเหรอ แก๊กแม่งยังดักอีก <laughs> เล่นอย่างยากแล้วท่านผู้ชม โอเค ฟาร์มไปก่อนเนาะ ค่อยๆตีค่อยๆตีปลา ปันปลา เรามี damage อ้าวไฮเตะ โอ้ เรามี damage จากการ burn เอ้ยอย่าหัวสายดิ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนเขาจะมาป่วนป่วนอะไรป่วนอะไร นี่ไงยังไงจังหวะนี้น่าจะตายนะเอาเอาได้ป่ะได้ป่ะยังไงเอ้ยซาตาบิน เอ้ยมันบินไม่ขึ้นนะน่ะไม่นะ ไฮเตะอย่างหัวสาย ไฮเตะทำอะไรสักอย่างโอ้โห ulti ก็ยังไม่ได้ใช้ หาแล้วคิวเลนคิวเลนช่วยแล้ว ช่วยแล้ว หลบเอ้ยเอ้ยเอ้ยตันโอ้โหเกินเกินไปแล้วฮะ ไม่ยุ่งด้วยละ ไปแล้ว โอ้โหเรียบร้อยตายหาเต็งเหวหมดกลางๆไม่ได้นะเลือดเราน้อยจัด ฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนคิเลนเขาจะลงมาล่างแล้วนะแอบก่อนแอบก่อนฮะ ถ้าคิเลนเขามาเคลียร์คลิปล่างบอกเลยว่าตายอ้าวกด ulti แล้วด้วย อ่าเรียบร้อยจังหวะนี
반짝 이는 눈빛 루비같이 모든 시선 uh, eyes on me.
้ เรียบร้อย เขาเรียกว่าดักดักสวยเอาชิบหายแล้วยังไงอึ๊บ ไปแล้วยา เมื่อกี้ไม่ไหวครับท่านผู้ชม โอ้โห หนีไม่ได้นะอีตัวมันเร็วอยู่ จะพอแบกได้อยู่ทำไมเกมนี้มันตึงๆเหมือนผมเล่นกับฟลอเรนติโนอยู่สองคนเลยอะไรกันครับเนี่ย ขวานฟาร์มอย่างหนาผมบอกเลย น่าจัดบอกเลยว่าฝั่งนู้นเบอร์ไม่ตายอ้าว ผมเล่นกับฟอร์เรนดีกว่านะ ผมว่าน่าจะได้เรื่องอยู่ เล่นกับฟอร์เรนดีกว่าน่าจะแบบ น่าจะพอได้ trade โอเค ตรงกลางไม่มีคนมาดัน ไอ้มากัน โอเคดันบนแล้ว โอเค มันจะมันจะเข้ากับกับ <laughs> เสียงหลงมันจะเข้ากับนาคอสยุคยุคเก่าว่าแบบนาคอสสายขวานเหมือนตรงนี้จะมีนัวเนียแล้วจังหวะนี้เราน่าจะเริ่มกันแล้วจังหวะนี้แก๊กแก๊กแก๊กเตเตเตเรียบร้อยแก๊กตายหนึ่ง นี่ไงตายสอง แฟนตายสาม เฮ้ย ตายสี่ ตายห้า ขอ ขอคิวเอ้ยขอคิวนะเพราะว่าตัวแรกเราไม่ได้นะ triple kill ขอคิวอะ ขอคิวก็จังหวะนี้จบเลยหรือเปล่านะจังหวะนี้จบเลยหรือเปล่าเกมเร็วนะเกมเร็วเกมดีนะครับผม ดีออฟโง่ด้วยครับ ดีออฟโง่ก็มา ไม่นะไม่นะ จบปะเนี่ยจบปะเนี่ย ตีบ้านไปดิจังหวะนี้รออะไรทำไมตีบอลอย่างวะเรา เฮ้ยเพื่อนยังเพิ่งเล่นอ่ะชิบหายแล้วมันยังไม่ดูดีกว่าไม่ โอเคมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่เป็นไงคลิปผมไม่แหลกแล้วนะครับผมบอกแล้วว่าแบบฝนผมตกนะก็เลยแบบ คลิปมันเลยแหลกนะฮะตอนนี้แบบฝนไม่ตกละเออตอนนี้ค่อนข้างลื่นแล้วแต่ถ้าแหลกนิดนึงก็ต้องขออภัยนะท่านผู้ชมนะฮะถ้าคลิปผมกระตุกนะ เออแต่ตอนนี้เหมือนจะมากันอีกรอบนึงแล้วฟ้าเราไม่ไม่มีด้วย โอ้โหยังช่วยเลยนะจังหวะนี้ ไม่นะ โอเคโอเคเราแค่ wave หนึ่งโอเค มันจะได้นัวอีกสักไฟหนึ่งนะเนี่ยผมว่า ได้นัวไหม ข้าว่าได้นัวไหม และแอบตรงนี้กันอย่างเยอะ ชิบหาย เอ้าเยี่ยไม่ <laughs> เกินเกิน ฮุกดีนะฮุกโดนผมถ้าฮุกโดนคนอื่นนี่ตายเลยเอ้ยฟอร์เรนเล่นฟอร์เรนเล่นเอาดิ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  เอาดิเอาดิเอาดิยังไงยังไงยังไงอ้าวคิเลนคิเลนเอ้ยเอ้ยเอ้ยคิเลนคิเลนเอามันเอามันตีหน่อยตีหน่อยอู้ไม่ตายโอ้โหสายขวานอย่างเบาแม่งเออ หายเนี่ย damage มันขาดไปนิดนึงนะฮะ <coughs> ขาดไปนิดนึงจริงวะ คือจริงๆเพื่อนต่อ damage ให้เรานิดนึงก็ได้นะเอาจริงๆ เอาจริงๆอย่างจันนะนะเพื่อนต่อ damage ให้ก็ได้เอออะไรอย่างงี้ โอ้โหคลิปล่าง ถ้าเพื่อนต่อ damage ให้หน่อยนึงบอกเลยว่าเมื่อกี้ฆ่าได้นะ เออ นะ เมื่อกี้ฆ่าคิวเลนได้นะ แต่แบบเพื่อนไม่ต่อ damage ให้สายกันเลย ก็ไม่เข้าใจเลยทำไมกันอุ๊ย ไม่นะ กันบ้านก่อน โอ้โหเจ็บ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  พอเคลียร์ได้อยู่นะ พอเคลียร์ได้อยู่นะพริน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นแล้วเล่นแล้ว ฟอเรนตินอลส์ ฟอเรนสไตนอลส์เล่นแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ R O E โอ้ไม่ตายด้วย ครวงมันครวง ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอเฮ้ยเฮ้ยแวนแวนแวน แวนนี่ไง นี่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  นี่ไงชัดดาวเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบฮึบครับฮึบฮึบโอ้ยชิบหายแล้วมึงฮุกกูอีกเหรอเฮ้ยเจ้า อันนี้ นั่นน่ะเอ้ยยังไง ยังไงล่ะมาให้ฆ่าเหรอมาให้ฆ่าเหรอแล้วยังไงต่อตรงนี้ยังไงซาต้าเอ้ยจุ๊บโอ้ยก็เกิดไม่ทันนะก็เกิดมาช้าเกินแล้วจังหวะนี้จะจบหรือเปล่าจังหวะนี้จะจบหรือเปล่ามันเหลือแค่แก๊กตัวเดียวจะจบหรือเปล่าไฮยาเตะ ยังไงแล้วจังหวะนี้จะจบหรือเปล่าไฮยาเตะตีบ้านตีบ้านแล้วจังหวะนี้ทำยังไงตีตีตีทำไมมันตีเบาจังวะตีก็จะแตกแล้วอีกนิดเดียวไฮยาเตะตีบ้านอย่างเดียวไฮยาเตะบอกไม่สนแล้วเออโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้กันด้วยนะฮะเดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย